บ้านเลขที่มงคลแบบไหนอยู่แล้วดี ทายนิสัยจากบ้านเลขที่ ผลรวมบ้านเลขที่ วิธีคำนวณนำบ้านเลขที่แต่ละหลักมาบวกกันจนเหลือหลักเดียว เช่น บ้านเลขที่ หนึ่งสองทับห้าหก ให้นำ หนึ่งบวกสองบวกห้าบวกหก เท่ากับ สิบสี่ ให้นำ หนึ่งบวกสี่ เท่ากับ ห้า ผลรวมได้เท่าไหร่ มาฟังคำทำนายกันเลยค่ะ บ้านเลขที่หนึ่ง มีความเป็นผู้นำ ขยันทำมาหากิน และมีความทะเยอทะยาน ชอบที่จะพึ่งพาตัวเอง บางคนสามารถอยู่โสดๆ แต่ก็มีฟีลแอบเหงา พลังงานภายในบ้านมีธาตุไฟเป็นธาตุเด่น จึงควรระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดจากไฟ อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน ผู้บริหาร รับราชการ ฟรีแลนซ์ วิธีเสริมฮวงจุ้ย บ้านเลขที่ เพราะเลขที่หนึ่ง เป็นเลขที่ของความอิสระ จึงไม่ควรมีสิ่งกีดขวางตรงหน้าต่าง ควรเป็นหน้าต่างบานใหญ่และเปิดกว้าง ปลูกต้นไม้ให้มีบรรยากาศผ่อนคลาย ตกแต่งแบบมินิมอล สีโทนเย็น ก็จะช่วยลดความร้อนแรงของธาตุไฟภายในบ้านได้ บ้านเลขที่สอง สามัคคี สบายใจ ใครเห็นก็ชอบ เลขที่สอง เป็นเลขคู่ เลขของความรู้สึกรัก ความเป็นคู่ ความอ่อนโยน เป็นเลขของความสมดุล เหมาะสำหรับคู่รัก หรือคนที่รักครอบครัว บรรยากาศภายในบ้านจะเป็นบรรยากาศผ่อนคลาย สบายใจ ถ้าอยู่เป็นครอบครัว ก็จะรักใคร่กลมเกลียว สามัคคีกันดี อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน การลงทุนที่มีหุ้นส่วน ครู นักสังคมสงเคราะห์ เปิดสำนักดูดวง นายหน้า วิธีเสริมฮวงจุ้ยบ้านตามเลขที่ ตกแต่งบ้านสไตล์ที่หรูหราแบบเจ้าหญิง หรือเพิ่มบรรยากาศที่ผ่อนคลาย หลีกเลี่ยงการตกแต่งบ้านด้วยสีดำหรือสีแดง ใช้เป็นโทนสีพาสเทลจะดีกว่า บ้านเลขที่สาม กระตือรือร้น อดทน ขยัน เลขที่สาม เป็นพลังงานของธาตุไฟ เต็มไปด้วย passion ความกระตือรือร้น อดทน และขยัน มีความคิดสร้างสรรค์และชอบงานเกี่ยวกับศิลปะ เป็นบ้านที่เหมาะกับการทำงานรื่นเริง การทำงานที่มีความเคลื่อนไหวและมีชีวิตชีวา อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน นักเต้น ศิลปะ นักวาด นักเขียน ช่างภาพ นักแสดง โฆษณา การตลาด วิธีเสริมฮวงจุ้ยบ้านตามเลขที่บ้าน ตกแต่งบ้านด้วยพลังงาน แห่งความสร้างสรรค์และจินตนาการด้วยภาพวาดหรืองานศิลปะ หลีกเลี่ยงเฟอร์นิเจอร์สีดำและน้ำเงิน ควรใช้สีโทนอ่อนอย่างสีเหลืองและสีม่วง ใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้ในการตกแต่งบ้านหรือวางแจกันสีแดงไว้กลางบ้าน บ้านเลขที่สี่ มีวาทศิลป์ คารมดี มีไหวพริบ บ้านเลขที่สี่ ถือว่าเป็นมงคลที่จะสื่อถึงความมั่นคง มั่งคั่ง อยู่แล้วจะช่วยเสริมบารมีของเจ้าบ้านได้ เป็นเลขที่มีความน่าเชื่อถือ มุ่งมั่น เป็นระเบียบ เป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี คารมดี มีไหวพริบ มีความรับผิดชอบสูง บางครั้งอาจจะหัวโบราณ จริงจัง และเคร่งขรึม ค่อนข้างอยู่ติดบ้าน อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน สถาปนิก ธนาคาร นักศึกษา นักเขียน นายหน้า งานไอที งานขาย วิธีเสริมฮวงจุ้ยบ้านตามเลขที่บ้าน ตกแต่งบ้านให้มีความโปร่ง และใช้สีเอิร์ธโทนในการตกแต่ง จะช่วยเรียกโชคลาภและดึงดูดสิ่งดีๆ ได้ดี จัดระเบียบบ้านให้เรียบร้อย เพื่อให้พลังงานไหลเวียนเข้ามาได้ดีขึ้น บ้านเลขที่ห้า มีบุญบารมี อุดมสมบูรณ์พูนสุข บ้านเลขมงคล หรือบ้านที่มีผลรวมเลขห้า เท่ากับเป็นบ้านที่เจ้าของบ้านมักจะมีบุญบารมี อุดมสมบูรณ์พูนสุข แวดล้อมไปด้วยคอนเน็กชัน ชื่อเสียง เกียรติยศ รักการผจญภัย ชอบพบปะผู้คนที่หลากหลาย ไม่กลัวความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น และเป็นคนที่ค่อนข้างกล้าได้กล้าเสีย อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน นักเดินทาง ตกแต่งภายใน ธุรกิจส่วนตัว นักกฎหมาย ทนายความ วิธีเสริมฮวงจุ้ยตามบ้านเลขที่บ้าน ตกแต่งบ้านด้วยสีโทนสว่าง ตั้งหิ้งพระบูชา หรือวัตถุโบราณไว้กลางบ้าน หรือตกแต่งบ้านด้วยโลหะ หรือถ้วยรางวัลตรงห้องรับแขก บ้านเลขที่หก อยู่และสงบสุขร่มเย็น สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นสร้างครอบครัวเป็นของตัวเอง เพราะให้พลังงานความสุข สงบ ร่มเย็น สามารถสร้างความรัก ความสามัคคี และความอบอุ่นในครอบครัวได้ เป็นบ้านที่เป็นเซฟโซนของสมาชิกในครอบครัว อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน งานสังคมสงเคราะห์ แพทย์ ร้านอาหาร ร้านเสริมสวย ค้าขาย งานที่เกี่ยวข้องกับศิลปะ วิธีเสริมฮวงจุ้ยบ้านตามเลขที่บ้าน จัดสวนหน้าบ้านให้ร่มรื่น ปลูกต้นไม้ทางทิศเหนือ ทำมุมโฮมออฟฟิศภายในบ้าน ตกแต่งบ้านด้วยของสวยๆงามๆ เลี่ยงการตกแต่งบ้านด้วยสีเหลือง บ้านเลขที่เจ็ด ลำบากต้องสู้ชีวิต เป็นเลขของจิตวิญญาณ บางครั้งอาจจะต้องคิดและตกตะกอนอะไรอยู่ในหัวตลอดเวลา ยิ่งอยากได้ความเติบโตทางจิตวิญญาณมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งต้องเจอกับปัญหามากเท่านั้น เจ้าของบ้านเลขที่เจ็ดจึงค่อนข้างลำบาก และต้องสู้ชีวิตถึงจะได้พบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน ดูดวง นักเขียน นักจิตบำบัด เกษตรกร นายหน้า วิธีเสริมฮวงจุ้ยตามบ้านเลขที่บ้าน รักษาความสะอาดบ้านอยู่เสมอ ตั้งรูปเคารพหรือรูปเทพเพื่อบูชาและแก้เคล็ด ตกแต่งด้วยโทนสีส้ม เหลือง และม่วง ไม่ควรตกแต่งบ้านด้วยของเก่า ควรทิ้งของตกแต่งบ้านที่พังหรือหักทิ้งไป เพราะจะทำให้พลังงานในบ้านไม่ดี ตกแต่งบ้านด้วยธาตุน้ำอย่างน้ำพุ บ้านเลขที่แปด สมบูรณ์ ร่ำรวย มั่งคั่ง เลขแปด ถือเป็นมงคลของคนจีน และคล้ายกับเครื่องหมายอินฟินิตี้ สัญลักษณ์ของความไม่มีที่สิ้นสุด บ้านเลขมงคลนี้อยู่แล้วจะทำให้มีความสมบูรณ์ ร่ำรวย และมั่งคั่ง มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ และความสุขของคนในบ้าน เจ้าของบ้านจะค่อนข้างทะเยอทะยาน และมีแรงบันดาลใจดีๆอยู่เสมอ เหมาะกับคนที่อยากประสบความสำเร็จในด้านการงาน การเงิน อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้าน เทรดหุ้น ลงทุนทำธุรกิจ เดลิเวอรี่ ขายของออนไลน์ ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ วิธีเสริมฮวงจุ้ยตามบ้านเลขที่ ตกแต่งมุมใดมุมหนึ่งของบ้านไว้พักผ่อนหย่อนใจ ด้วยโทนสีพาสเทลหรือ earth tone ตกแต่งให้บ้านโปร่งโล่ง เพื่อทำให้รู้สึกผ่อนคลาย สามารถเติมเต็มจิตวิญญาณ และช่วยดึงดูดทรัพย์ได้ บ้านเลขที่เก้า ประสบความสำเร็จ อำนาจบารมี บ้านที่มีผลรวมเลขที่เก้า เป็นมงคลมากๆ เพราะจะช่วยเสริมอำนาจบารมีให้กับเจ้าของบ้าน ช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ทำให้เกิดความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ทำอะไรก็ราบรื่น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ช่วยคอยคุ้มครองและเกื้อหนุนอยู่ ยิ่งถ้านั่งสมาธิหรือรักษาความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านก็จะช่วยคุ้มครองให้ชีวิตดีขึ้น อาชีพที่เหมาะกับเจ้าของบ้านสามารถทำได้ทุกอาชีพที่เป็นอาชีพสุจริต วิธีเสริมฮวงจุ้ยบ้านตามเลขที่ ปลูกต้นไม้มงคลภายในบ้าน จัดหิ้งพระภายในบ้านให้ดี และหมั่นทำความสะอาด จัดบ้านให้เรียบร้อย